และนี่ก็คือการลงบันไดแบบขั้นเทพ ใน map Space City หลังจากที่เราฟาร์มชั้นบนสุดแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกจากตึกนี้ครับซึ่งก็มีทางให้เลือกออกอยู่ สอง ฝั่ง นั่นก็คือฝั่ง Buoyancy Lab และฝั่ง Black Chamber และทางลงที่เร็วที่สุดก็คือบันไดเหลืองอันนี้ครับ ซึ่งก็มีทั้งสองฝั่งเลยทีเดียว และสำหรับผู้เล่นใหม่วิธีการลงบันไดนี้ก็ง่ายมากครับ เพียงคุณเดินไปกดปุ่มที่บันได คุณก็สามารถปีนลงได้แล้ว แต่ว่าลงแบบนี้มันธรรมดาไปครับ วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอวิธีการลงบันไดที่ทำให้หัวใจเต้นแรง นั่นก็คือการโดดลงไปเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ วิธีการโดดแบบนี้ไม่ทำให้เลือดลดครับเพียงคุณเดินมาชิดขอบฝั่งนี้ มองตรงไปที่บันได แล้วกดเดินหน้าหนึ่งที พอตัวเราเริ่มหล่นลงมา ก็ปล่อยปุ่มเดินหน้าครับ และพอใกล้ที่จะถึง What the เพียงคุณเดินมาชิดขอบฝั่งนี้ มองตรงไปที่บันได แล้วกดเดินหน้าหนึ่งที พอตัวเราเริ่มหล่นลงมา ก็ปล่อยปุ่มเดินหน้า แล้วกะจังหวะที่ตัวเราใกล้ถึงพื้น กดปุ่มเดินหน้าอีกที ตัวเราจะเกาะบันไดได้ และไม่หล่นลงพื้นให้เลือดลดด้วยครับ เป็นไงครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมไปลองฝึกกันดูนะครับ จะได้ทำง่ายๆไม่มีพลาดครับผม